เกาะเกร็ดเป็นเกาะแม่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับและมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในท้องที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นที่อยู่ของชาวไทยเชื้อสายมอญครับที่มีอาชีพปั้นเครื่องปั้นดินเผาเป็นส่วนใหญ่และภูมิปัญญาเหล่านี้แหละครับที่ชาวเกาะเกร็ดบางส่วนนั้นได้ใช้ในการป้องกันน้ำท่วมครับ
ภูมิปัญญาที่ชาวเกาะเกร็ดมีความรู้กันนี่คือป้องกันน้ำท่วมทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ดินเหนียวกับปูนซีเมนต์มานวดนะคะ แล้วก็ยาเนี่ย ยาตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ น้ำมันจะเข้าบ้านนี่ไง
แล้วมันป้องกันน้ำได้จริงๆ
จริงค่ะเนี่ย ไม่มีน้ำมันจะปล่อยให้ซึมนิดหน่อยเพราะกลัวพื้นแตก ปีห้าสี่ก็ทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็อยู่ได้
แสดงว่าคุณป้าก็เตรียมตัวมาสักระยะหนึ่งก่อนที่น้ำจะขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ว่า เราก็ต้องเตรียมดินเตรียมอะไรไว้เพราะเรารู้ว่าทุกปีมันจะต้องท่วม มันก็ต้องลำบาก แต่เราก็ต้องทำ
ครับ
ดูน้องฝั่งนี้ไปทำงาน
สูตรทำยังไงครับปูนซีเมนต์นี้ครับ
เอาปูนซีเมนต์มาแล้วก็ดินเหนียวนวดนวดนวดให้เข้ากันพอนวดให้เข้ากันแล้วก็ยาแนว น้ำก็จะ
ไม่ใช้ทราย
ไม่ใส่สิอย่าใส่ทรายถ้าใส่ทรายมันจะ
แต่ทรายซึม
ถ้าใส่ทรายทรายเป็นเม็ดมันก็จะไม่เข้ากัน เราจะใช้ดินเหนียวกับปูนซีเมนต์ยา
ไปทำงานอย่างนี้กันเนี่ย
ที่อื่นก็ต้องสามารถทำได้อย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะทำได้ทุกที่อะค่ะ
อ๋อ
ถ้าใช้ภูมิปัญญาของ พ่อตั้งแต่สมัยพ่ออยู่ พ่อเขาก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
จนแกปีห้าสี่เราก็ทำกันอย่างนี้
ก็คือน้ำไม่เข้า
อ่าทำมานานแล้วพ่อพ่อเป็นคน
ที่นี่ปั้นของปั้นอ่ะ
ทา ขึ้นบ้านกระถาง พ่อตั้งแต่สมัยพ่อก็ทำกันอย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็นวดดินเหนียวกับปูนซีเมนต์ ยาแล้วเนี่ยดูสิ เห็นไหมแน่นไหม แน่นไหมคะเนี่ย
อืม
ไม่มีน้ำไม่มีเข้า แต่มันจะซึมตามที่มันแตกๆอ่ะ เราก็จะสูบออกหน่อยๆ
สำรวจ จุดที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นภูมิปัญญานะครับ คือ มีการ ทำปูนขึ้นมา ผสมดินเหนียวทำให้น้ำเนี่ยไม่เข้า อาจจะมีการปล่อยให้ซึมไปบ้างนะเพื่อไม่ให้มัน มันแตกเกิดความเสียหาย ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะพบว่าชื้นๆก็จริง แต่ตรงนี้ติดริมน้ำนะฮะ ป้องกันได้ครับ หรือว่า ผู้ประสบภัยที่ไหนครับต้องการที่ จะป้องกันแบบนี้นะฮะ เห็นมีไม้ มีปูนผสมดินเหนียวไม่ไม่ผสมกับทรายนะครับ ป้องกันได้สบายเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ